สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาจัดคิวนะคะพอดีลูกสาวปิดเทอมแล้วนะคะ ก็เราสามารถที่จะรับลูกค้าได้ถึงเย็นนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนะคะ ถึง 15 พฤษภาคมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจมาที่หน้าร้านนะคะ ก็สามารถนัดแม่ค้าได้นะคะ แม่ค้าจะเปิดรอบแต่ว่าเที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ก็คือใครที่แบบไม่สะดวกมาช่วงเช้านะคะ ก็ให้นัดช่วงเย็นได้นะคะสำหรับในกรณีที่ลูกค้าท่านใดที่ต้องการนัดแม่ค้าช่วงเช้านะคะ ก็คือขอให้นัดล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ล่วงหน้าอย่างน้อย 2 วันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะมี plan เราต้องคุยกันก่อนว่าเราจะแบบมากี่โมงอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ถ้านัดแล้วก็คือเราจะได้แบบตัดอันอื่นออกนะคะ เพื่อที่จะได้รับลูกค้านะคะในช่วงก่อนเที่ยงเนาะถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาช่วงบ่ายช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยเราก็เปิดรอบให้ถึงแบบว่าเวลาที่ลูกค้าเลิกงานนะคะ เลิกงานแล้วก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาลูกรีบเอาลูกเข้านอน ไม่จำเป็นต้องแบบเอาทำการบ้านแล้วนะคะถ้าใครมีลูกก็คงเข้าใจเนาะอันนี้ก็ตรงนี้ทำงานคนเดียวนะคะทำงานคนเดียวแอดมินตอบคนเดียวเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการตอบช้าหรือว่าแบบว่าไม่ทันใจทุกคนเนี่ยตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็เราก็ดูก็ตอบแล้วก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้ายังคุยไม่จบก็ค้างข้อความไปก่อนเดี๋ยวกลับมานะคะ ก็ยังไงขออภัยทุกก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่ต้องการเข้ามาให้นัดแม่ค้าล่วงหน้านะคะ ก็คือแม่ค้าจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องจัดคิว เพื่อไม่ให้ลูกค้าทุกท่านชนกันนะคะ เนื่องจากนะคะดิฉันเข้าใจนะคะ ความเป็นส่วนตัวของทุกคนนะคะ พวกเรานะคะไม่ชอบให้ใครเห็นนะคะ จุดบกพร่องของเรานั่นเองนะคะ ก็พยายามจะไม่ให้ลูกค้าชนกันเนาะก็ถ้าลูกค้าต้องการมาให้นัดแม่ค้าล่วงหน้าเลยนะคะ ว่าวันไหนเวลาอะไรนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษาถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ก็เราจะแม่ค้าอยู่แน่ๆ ถ้าลูกค้านัดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้นัดแล้วลูกค้ามาแล้วไม่เจอนะคะ อันนี้ก็อย่าโทษเขาเนาะเขาบอกเรียบร้อยแล้วเนาะก็ยังไงก็สำหรับเดือนหน้านะคะ ช่วงปิดเทอมนี้นะคะ ก็ทำไมถึงไม่นัดช่วงเช้านะคะ คือช่วงเช้าของแต่ละวันเนี่ยอยากพาลูกทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะคะ เพื่อที่ให้เขาไม่เบื่อเนาะเด็กๆ คืออยากจะทำงานอะไรให้แบบรอบด้านนะคะ สุขภาพเอ่ยลูกเอ่ยแมวเอ่ยงานเอ่ยลูกค้าเอ่ยนะคะ แล้วก็ส่งไปรษณีย์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ นัดแม่ค้านิดนึงนะคะ เพื่อการที่เราจะได้เตรียมความพร้อมนะคะ เรื่องวิกผมนะคะวิกผมที่ต้องการนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสะดวกในการรับเพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้าแต่ละคนชนกันนะคะ โอเค เข้าใจกันทุกคนแล้วนะคะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยค่ะ ก็คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย